ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมคุณไอซ์ Gardener TV นะครับจะพาทุกท่านมารับชมการสอนสร้างรถกระบะนะฮะ อ่ะมาเริ่มสอนสร้างกันเลยนะครับวันนี้ไม่ยากนะฮะ อ่ะนะครับขั้นตอนแรกนะฮะก็เตรียมบล็อกนะครับที่เราใช้เป็นสีรถนะฮะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะฮะจะใช้รถเป็นสีอะไรนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาดูเรื่องของโครงสร้างกันก่อนเลยนะฮะ อ่ะเริ่มเลยฮะตอนแรกผมจะทำการนะฮะสร้างล้อขึ้นมาก่อนนะครับ นี่นะครับแบบนี้ แล้วก็วาง slab นะฮะล้อผมใช้เป็นคอนกรีตสีดำนะฮะแล้วก็ slab เป็นหินนะครับ andesite แบบนี้นะฮะ วางไปก่อนนะฮะประมาณสองบล็อกฮะ อ่านะครับวางไปประมาณสองบล็อกก่อน สามบล็อกนะฮะ วางไปเลยสามบล็อกนะฮะ เป็น slab นะฮะหนึ่ง สอง สามนะครับเชื่อมกันตรงนี้ อ่านะครับ จากนั้นก็เว้นระยะมาตรงนี้ครับ หนึ่ง สอง สามช่องที่สี่วางสีดำครับ อ่านะครับแบบนี้นะครับตรงกันนะครับเว้นมาสามแล้วก็วางสีดำนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการวาง slab นะฮะมาทางนี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่านะครับ จากนั้นก็ทำการวางนะครับบันไดนะครับที่เป็นหินขัดนะฮะ นะครับใช้เป็นหินขัดแบบเดียวกันนะครับวางตรงนี้ กลับหัวนะฮะ ขออภัยด้วยนะฮะ วางในระยะตำแหน่งนี้ครับ อ่านะครับ อ่าโอเค นะครับวางในตำแหน่งแบบนี้ นะครับ แล้วก็บล็อกนะครับสีดำนะครับเป็นหินขัดสีดำวางตรงนี้ครับ แล้วก็ลากครับ อ่านะครับ แล้วก็วางนะครับบันไดครับ อ่านะครับวางบันไดทั้งสองข้าง แล้วก็ลากมาเลยครับ อ่านะครับตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหรือใครจะวางแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะครับ หรือจะวางนะครับปิดไปเลยแบบนี้ก็ได้ นะครับตรงนี้เนาะแล้วแต่ นะครับ นะครับวางแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะฮะ ทีนี้ผมก็จะดึงนะครับไอ้เจ้าตรงเนี้ยนะครับสแลบให้มาเชื่อมติดกันนะฮะ อ่าโอเคนะครับ ทีนี้สแลบก็จะมาเชื่อมติดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเห็นไหมครับ สแลบเชื่อมติดทุกด้านแล้ว นะครับต่อมาก็ทำการนะครับลากเจ้าสีดำตรงนี้มาก่อน ดึบมาตรงนี้อ่านะครับ ดึบมาฮะ ดึบ อ่านะครับ ปึ๊บวางแบบนี้ครับ อ่านะครับเป็นสองบล็อกนะครับ ตรงนี้ใครจะเปลี่ยนเป็นบล็อกแบบนี้ก็ได้เพื่อเห็นความชัดของนะครับของล้อนะฮะ ใครจะใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยตรงนี้เราจะเห็นนะครับความชัดของล้อมากยิ่งขึ้นนะฮะทำให้ล้อดูเด่นขึ้นมาหน่อย นะครับก็แล้วแต่นะฮะตรงนี้เนาะหรือจะวางปิดไปเลยก็ได้นะครับอันนี้แนะนำหลายแบบนะฮะ นะครับต่อไปนะครับผมก็จะทำการดึงขึ้นอีกหนึ่งบล็อกนะครับ โอเค นะครับจากนั้นตรงนี้นะฮะผมก็ทำการดึงนะครับตรงนี้มาเลยฮะ อ่านะครับ ลากมาเลยนะครับตำแหน่งนี้นะครับใส่กระจกด้วย ใช้เป็นกระจกแบบนี้กระจกเหลี่ยมนะครับ หรือเป็นกระจกแบบบางก็ได้แล้วแต่นะฮะ จากนั้นผมก็จะทำการวางตรงนี้ครับ อ่านะครับเป็นบันไดนะครับ วางแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการหักมุมตรงนี้ด้วยนะครับวางหักมุมนะครับ นี่ให้มันเป็นแบบนี้อ่าเผื่อใครมองไม่ชัดนะครับ นี่วางหักมุมแบบนี้ นี่นะครับ เห็นไหมมันจะมีมุมเฉียงแบบนี้นะฮะ อ่าโอเคนะครับ ถ้าเป็นมุมแบบนี้ปกติก็จะนะครับถ้าเป็นปกตินะมันก็จะเป็นแบบเรียบๆไปแบบนี้นะฮะ ก็เห็นความแตกต่าง นะครับ ต่อไปผมก็จะดึงตรงนี้มาครับประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะสักสี่บล็อกก่อนนะครับค่อยๆดึงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ จากนั้นก็ทำการนะครับเพิ่มตรงนี้นะครับขึ้นมา ปึ๊บปึ๊บสองบล็อกนะครับ ด้านนี้ก็สองบล็อกเช่นเดียวกัน จากนั้นก็ลากนะครับบันไดนะครับให้มาสุดตรงนี้เนาะนะครับลากบันไดให้มาสุดนะครับ ลากมานะครับให้สุดตรงนี้เลย นะครับจากนั้น นะครับตรงด้านนี้ก็เชื่อมนะครับติดกันเหมือนด้านหน้า นะครับเรียบร้อยนะครับเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ทำการนะครับนำสแลบนะครับหินขัดแบบนี้ นะครับถ้าใครใช้สีโทนอื่นก็จะเป็นอีกโทนหนึ่งนะฮะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมมาแหละ นะครับ นำสแลบมาวางบนนี้ครับ อ่านะครับมาวางบล็อกนะครับจากมุมด้านบนตรงนี้ นี่ข้างในจะเป็นแบบนี้นะฮะ อ่าเห็นไหมครับ เห็นด้านในหรือเปล่านะครับเป็นแบบนี้นะครับโอเค จากนั้นนำกระจกมาวางตรงนี้ครับ อ่านะครับ แล้วก็ทำการวางบล็อกครับ นะครับ แล้วก็ใส่ประตูนะฮะ ประตูจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ หรือบางคนว่าประตูไว้ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็ใส่กระจกไปแทนแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยแหละ นะครับ จะทำแบบไหนนะฮะ จะประตูไว้ด้านนี้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ นี่อย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมนะครับ ได้หลายแบบนะครับ การวางนะครับ ตำแหน่งนะฮะตรงนี้ จากนั้นนะครับ นำสแลบนะครับ วางให้เหมือนกับด้านหน้านะครับ ค่อยๆไล่มาก่อนนะฮะ ผมจะสร้างไปทีสเต็ปนะฮะ อ่า นะครับ จากนั้นเนาะนะครับ ความยาวของนะครับ กระบะนะฮะ ตรงท้ายเนี่ยนะครับ ผมจะใช้ประมาณห้าบล็อกนะครับ นับไปนะครับ หนึ่ง อ่ะ ตรงนี้ก็ได้นะ สอง สาม สี่ ห้า นะครับ จะเป็นนะครับ บล็อกสองบล็อกแบบนี้เลย คู่กัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ระยะนี้นะครับ จะใช้เป็นเจ็ดก็ได้ หกก็ได้นะครับ อันนี้ผมนะครับ ทำไว้ระยะประมาณนี้ นะครับ ต่อไปนะครับ ล้อเราอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้ครับ บล็อกเกือบบล็อกสุดท้ายนะฮะ เกือบบล็อกสุดท้ายครับ นี่ครับ ตำแหน่งอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ โอเค นะครับ จากนั้นก็ลากให้เท่ากันเลยครับ นี่นะครับ ก็ลากมานะฮะ เห็นไหมครับ ลากมาเลยครับ เออ นะครับ สแลบก็ลากเชื่อมติดกันเรียบร้อยใช่ไหม ต่อไปแล้วพื้นล่ะจะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำตรงนี้ก่อน นี่ ปิดมานะครับ แบบนี้ อ่า นะครับ แล้วก็ลากมาครับ นี่นะครับ ทำพื้นก่อนนะครับ ใครจะเปลี่ยนสีพื้นก็ได้นะฮะ อ่า ตรงนี้ก็ วางไปหนึ่งบล็อกนะครับ แล้วด้านนี้ล่ะ ทำเป็นกระจกครับ อ่า โอเคนะครับ เป็นกระจกข้างหลังนะฮะ อ่า นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครบอกว่าพื้นสูงเกินไป ท่านผู้ชมก็สามารถปรับได้นะ นะครับ เนี่ย ปรับลงไปอีกก็ได้เนี่ย ใช้เป็นสแลบก็ได้ นะครับ แต่คือเวลาจะวางของจะวางไม่ค่อยได้นะฮะ ถ้าเราใช้เป็นสแลบนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้พอเราทำเสร็จแล้วใช่ไหม นะครับ ผมก็จะใช้นะครับ นี่เลยฮะ สีอะไรก็ได้นะครับ เลือกเลือกมาก่อนนะฮะ แล้วก็ทำเป็นทางขึ้นตรงนี้นะครับ นี่นะครับ วางในระยะตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ระยะนี้นะครับ อ่า นะครับ ก็วางให้เป็นแนวเดียวกันนะครับ เพื่อความสวยงามนะฮะ เออ นะครับ นี่ก็เป็นขึ้นแบบนี้ไง เราก็จะขึ้นไปปึ๊บ อ่า นะครับ เห็นไหม นะครับ ประมาณนี้แหละ นะครับ ทีนี้มาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเราก็จะปิดแบบนี้ไปก็ได้ อ่า นะครับ จากนั้นก็ไปหานะครับ กรอบรูปนะฮะ กรอบรูปด้วย อ่า แบบนี้ก็ได้นะครับ นะครับ ทำเป็นลักษณะนะครับ เป็นเหมือนไฟอะไรอย่างนี้นะครับ ไฟรถนะฮะ นี่ด้านหลังนะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่า ตรงนี้ผมขออภัยผมลืมนิดนึง นะครับ ตรงนี้ใส่ในด้วยนะฮะ จะได้เท่ากันนะครับ ตรงนี้ เพื่อความมีมิตินะครับ เห็นไหมครับ อ่า นะครับ ทีนี้ผมก็จะมาดูด้านนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ล้อเรายังไม่มีมิตินะครับ เดี๋ยวผมจะใส่มิติให้เขานะฮะ นี่นะครับ ผมก็จะวางกรอบรูปเข้าไปนะฮะ นี่ แล้วก็ใส่เข้าไป นะครับ คอนกรีตสีดำก็ได้อีกชั้นหนึ่งนะฮะ ก็จะดูมีมิติมากขึ้น หรือจะใส่เป็นบล็อกสีนี้ก็ได้นะครับ นี่ เห็นไหม แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับ นี่นะครับ แล้วแต่เลย นะครับ ทีนี้ต่อไปผมขอทำกระจกข้างนิดนึง นี่นะครับ ก็ทำเป็นกระจกแผ่นเล็กๆนะครับ มาวางซ้ายและขวานะครับ ของด้านหน้ารถ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า นะครับ นี่นะครับ ใส่ไปด้วยนะฮะ เพิ่มดีเทลเล็กน้อยนะครับ ต่อไปรถกระบะผมขอทำเป็นรั้วนะครับ เป็นข้อกั้นด้วยแล้วกันนะครับ แบบนี้นะฮะ อ่า เห็นไหมครับ ก็จะมีข้อกั้นแบบนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ ประมาณนี้แหละ นะครับ ตรงนี้ผมทำเป็นในนี่หน่อยนะครับเป็นเหมือนบังโคลนรถนะครับ ทำไว้เล็กน้อยนะฮะ ถามว่าทางขึ้นขึ้นอย่างไรนะครับเราใช้เป็น นะครับบันไดลิงแบบนี้นะฮะไต่ขึ้นไป นะครับพื้นรถเราก็ปูไปเลยครับ ที่นั่งผมก็จะไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ใส่กรอบรูปใส่อะไรเข้าไปนะครับ นะครับทำเป็นพวงมาลัยนะครับอะไรก็ได้ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมหาอะไรใกล้เคียง มีอะไรใกล้เคียงบ้าง อ่านะครับแผ่นเสียงก็ได้มานะครับ ยังไงก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมใช้เป็น เอ่อพวกอะไรก็ได้นะเนี่ยเราหาบล็อกเนี้ยมาเสริมนะครับตกแต่งได้หมดเลย นะครับ นี่นี่นี่ นี่นะครับผมเอามาเสริมนะฮะ อ่านะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ในเรื่องของความสว่างนะฮะ เราก็จะใช้ นะครับ ทอร์ชก็ได้ นะครับแบบนี้ แต่ผมแนะนำให้เป็นนี่ดีกว่านะครับเป็นโคมไฟทะเลนะฮะ นะครับบล็อกนี้ผมก็ใช้บ่อยนะครับ เวลาสอนสร้างนะฮะ ผมจะมาไว้ตรงนี้แล้วกัน นะครับ เพิ่มแสงสว่างเนาะ นี่นะครับ เราทำแบบนี้ได้ไหม เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ผมจะลองนำบล็อกนี้มาใส่ตรงนี้ดูได้ไหม อ้าวก็สว่างเหมือนกันนะฮะตอนกลางคืน นะครับเราก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ อ่าเห็นไหมครับ แล้วแต่เราจะ create เลยฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราก็ลองนะครับนำอะไรไปวางดูนะฮะกล่องก็ได้ นี่วางทดสอบดูนะครับ อ่านะครับใช้ได้นะครับประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวผมก็ทำการนะครับปรับเป็นมดเงาสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อรับชมความสวยสดงดงามนะครับว้าวนะครับสวยสดงดงามสุดไปเลยนะฮะนี่คือรถกระบะนะครับก็ประมาณนี้ นะครับอันนี้ผมก็มีการนะฮะ ใส่ป้ายทะเบียนเข้าไปด้วยนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับจะใส่เพิ่มเติมเข้าไปก็ได้นะครับ นี่เป็นป้ายทะเบียนรถนะฮะก็เอาป้ายมาใส่ไว้ นะครับผมก็ลองใส่ดูนะฮะ นะครับก็แล้วแต่นะครับ ต่อมาในส่วนล้อนะครับ ใครจะแก้ไขก็ได้นะครับ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะขอขยับอีกสักนิดนึงดีกว่า นะฮะ เพราะว่า จะได้ดู balance นะฮะ ผมว่าล้อไม่ค่อย balance เท่าไหร่นะครับ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ จะแก้หรือเปล่านะฮะ พอดีผมมองเฮ้ยมันไม่ค่อย balance นะครับ เนี่ยตอนมองดูแล้วเนี่ยสังเกตดูดีๆนะฮะ เนี่ยไม่ค่อย balance เนี่ยพอมาอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยดู balance มากขึ้นนะครับ อันนี้ดูคือตอนแรกอะหัวจะหัวรถนะฮะ เนี่ยให้ดูก่อนเป็นยังไง เนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้ ใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเทียบให้ดูนะ นะครับ นี่ประมาณนี้ใช่ไหม อ่าดูฝั่งนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะแก้ฝั่งหนึ่งนะครับ ให้ดูก่อน อ่านะครับ เราก็นำบล็อกอันนี้มาใส่ให้เหมือนเดิมด้วย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะฮะ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอสวัสดีครับท่านผู้ชม